เก่งให้เพื่อน ลงลงลงเฮ้ยหยุด อ้อมอะไรด้วย อ้อมถังเอาดูข้างในเห็นไหมเอามาวิ่งวิ่งมาเร็ว วิ่งมาอ้อมนี่เร็ววิ่งอ้อมถังนู้นไปนี่เร็วอ้อมถังส่งให้เพื่อนส่งไปวิ่งไปวิ่งไปส่งให้เพื่อน เข้าใจยัง อ๋อ เอาเตรียมเอาเรียกจริงนะ ใครแพ้ โดนลงโทษ ให้ใครแพ้นะจะให้นะเอาตูดแช่น้ำนี่ใครแพ้นั่งเอาตูดแช่น้ำ เตรียม ไปได้เร็ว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 เชียร์ด้วยเชียร์ด้วย เร็ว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  มาเร็วมาเร็วไปต่อหลังเร็วไปต่อหลัง เว้นไปคนวิ่งด้วยเว้นไว้ เว้นไปคนวิ่งเว้นไว้เว้นไว้เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วใครเสร็จแล้วไปต่อหลัง เร็ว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 วิ่งเร็วเร็วเร็วไปจะทันเร็ววิ่งไปเร็วเร็ว เอาวิ่งไปวิ่งไปเร็ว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  เร็วเร็ว ได้ตีดิเอาเฮ้ยตีว่าเป็นชุด เอาแพ้เลย พี่ด้าบอกเล่นไม่เป็น แล้วเขาบอกให้มึงตีใคร ตีฝั่งตรงข้าม เอ้าทีนี้แพ้ ตอนจำ5 ครั้งเอามือไว้บนหัวย่อลงไปเริ่มนะ ไม่ได้ตีพวกตัวเองเอาเยี่ยมขา เยี่ยม ต้องตีใครตีฝั่งตรงข้ามเข้าใจยัง เยี่ยม ไอ้เร็ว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  เร็ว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  ไป เร็วมาเร็วไปอ้อมไกลไปอ้อมไกล
เอเป้ครับเอเป้
เร็ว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  เร็ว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  เอาหมดเวลาเร็วเร็วเร็วเอาใกล้ๆเราใกล้ๆเอาตี
ตีดิ
ตีเลย ตีเลยเอา ปวดตีเลย ทันไหมทันไห เร็วใครนำอยู่
ตี
นำอยู่
ตี
เร็ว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  ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เร็วเร็ว
ไม่ได้ไม่ได้เอามาโดนแล้วโดนแล้วโดนอ้าว มารวมมารวม มารวมที่เดิม ทำโทษเหรอทำมานี่เร็ว มารวม มานี่เร็ว อันนี้ยืนเป็นแถวไว้ เอา นี่ยืนหน้ากระดาน แถวนี้ยืนตรงนู้นแถวนี้ยืนหน้ากระดานต่อไปต่อไป ต่อไป อ้าวนี่เขาแพ้นะ แถวนี้เขาแพ้ต้องโดนลงโทษ เดินมาให้พวกเราดีดมะกอกจะดีดมะกอกป่ะ นี่ทำอย่างเงี้ย ดีดไปที่มือเดินมานี่ตั้งแถวตั้งแถวมาเร็ว ทำมือแบบนี้ ดีด ดีดไป ดีดมา แพ้ดีดดีดมะกอกดีดมะกอก